ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 68 ลาวพัฒนาออก 602 439ครับเลขล่างก็ออก24เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาพี่น้อง โชคหมานกันบ่เนาะพี่น้อง บ่ครับพ่อแต้มได้เว้าอยู่เด้ หลักสามอย่าลืมเด้อหลักสามบ่ครับ มา39ตรงๆเลยพี่น้อง ครับวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด1กับ2เน้นที่2 2กับมาอยู่นะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็น2 4 2 4ล่าง ครับส่วนจับคู่ไปเขา3เก้าได้พันพี่น้อง นะครับ เอาไฟโศกไฟมันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำนะพี่น้องเนาะ ครับไฟบ่โศกบ่มันมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับปู่ทรงใหม่แล้วพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันนะครับ วันจันทร์ที่3งวดแรกเนาะพี่น้องเนาะงวดแรกของเดือนมีนาคมนะครับ ครับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ3 มีนาคมบนล่าง บนล่างวิ่งรูด ครับ9กับ0พี่น้อง9กับ0เน้นที่0นะครับ ครับส่วนปูจับคู่ให้พี่น้อง80 90 00นะครับ81 91 01นะครับ82 92 02นะครับเก้าสุดเก้าหางเหมือนเดิมนะพี่น้อง ครับปูเน้นที่ศูนย์พี่น้องก็สิมีหลายศูนย์อยู่เด้80เนาะครับเนาะ90 00 01 02 เอาเหลือ8191 8292พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับงวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อเข้าตัวที่บ่เน้นหลัก8จะลืมเด้อพี่น้องเด้อหลัก8หลักเก้าก็งามนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดก็ อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆอีก ครับคืองวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับนี่ครับลาวพัฒนา3มีนาคม68 9กับ0เน้นที่0พี่น้อง ครับมี80 90 00 81 91 01 82 92 02นะครับเนาะเอกลักษณ์ของปู่โคราชคือสูตรใหม่นี่ละพี่น้อง นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ คอยเข้าคอยแตกปังๆอีก ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม